สวัสดีครับวงวินครับ ตัวนี้เครื่องนวดนะครับ ขนาดสี่ฟุตนะครับ ก็จะมองเห็นว่าจะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ก็หลายรูปแบบนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ก็จะทำให้มันแปลกใหม่ ไม่เหมือนใครนะครับปกติพงวินก็จะมีสีฟ้านะครับ สีฟ้าแล้วก็สีส้ม แต่ตัวนี้เป็นสีเขียวก็เรามายกตัวอย่างอย่างเหมือนรถยนต์รถไถอย่างเงี้ยครับ เอ่อถ้าเทียบกับสีฟ้าสมัยก่อนก็เป็นกลุ่มรถฟอร์ดฮอลแลนด์อะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มสีส้มก็คือ คูโบต้านะครับ ส่วนสีเขียวนี่เอ่อจะเป็นจอห์นเดียนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ขออนุญาตเอ่ยเอ่ยชื่อนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สีอาจจะมีการแตกต่างกันไป ตรงนี้เป็นรูปแบบนะครับหมุนขวาใช้เครื่องสูบเดียวนะครับ ความยาวขนาดห้องนวดนี่สี่ฟุตนะครับ ก็ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ในระดับสี่ฟุต นะครับ ก็ เนี่ยครับ เราจะวัดภายในเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เอ่อ ซี เอฟ นะครับเนี่ยคือ ซี เอฟ นะครับ นะครับ นี่คือความยาว ความยาวห้องนวดครับ ก็ให้ดูถึงรูปแบบในในระบบการทำงานอะไรต่างๆ ตรงนี้ รูปแบบเครื่องหมุนขวาครับ หมุนขวาแล้วก็ใช้เครื่องสูบเดียว นะครับทำงาน นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ถือว่า พร้อมที่ส่งมอบลูกค้านะครับทำงานจริงได้เลยครับ ตอนนี้ก็เดินระบบเดินอะไรมา เอ่อตั้งแต่ตกก่อนยังทำสีนี่เป็นเป็นวันแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งวันตอนนี้ทำสีขึ้นมาเมื่อคืนนี้แล้วเช้าเนี่ยขึ้นมาประกอบนะครับ เอ่อขึ้นมาประกอบแล้วก็เอ่อเตรียม วอร์มเครื่องวอร์มอะไรเพื่อที่จะเดินระบบ เอ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจก่อนจะส่งมอบลูกค้า นะครับ ก็จะทำให้การเอ่อ ส่งมอบลูกค้าตรงนี้มันก็จะประสบความสำเร็จนะครับ หมายถึงว่ารูปแบบต่างๆเราก็จะสมบูรณ์ นะครับ ก็ให้ดูถึงระบบต่างๆนะครับ ภายภายในด้านหลังนี้ก็มีการป้องกันให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ เอ่อตรงตะแกรง เข้าออกอะไรทำไมตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างพัดลมนี่ก็มีตะแกรงกันให้เรียบร้อยครับ นะครับ จะให้ดูรูปแบบไกลๆนะครับ ส่วนส่วนคอลากตรงนี้นะครับเอ่อไปเอาไปใส่รถเดินตามนะครับ แต่แต่เราก็จะทำรูปแบบถอดได้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราเสร็จจาก ภารกิจนะครับ เราสามารถถอดคอช่วงยาวๆนี้แยกนะครับ แยกก็จะทำให้พื้นที่ในการเก็บ เอ่อเอ่อจะทำให้การเก็บง่ายขึ้นนะครับ เพราะถ้าคอยาวๆเงี้ยบางทีเราเรามันก็จะเกะกะนะครับ จะใส่น็อตนะครับ ที่เห็นน็อตตรงนั้นมันมีหลายรูนะครับ เพิ่งจะแค่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอาเดินทางเราขึ้นรถเราก็ต้องได้ถอดนะครับ ก็เลยคาน็อตไว้ตัวสองตัวให้ดูนะครับ เอ่อตรงนี้ก็ให้ดูรูปแบบไกลๆนะครับ รูปแบบการทำงานมันอาจจะดูอึมครึมนิดนึง นะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีที่แล้วแต่ต่างคนต่างชอบครับ ก็เป็นความเอ่อชอบแต่ละบุคคลนะครับและเรื่องของสีสีเขียวนี่เขาว่าเหนี่ยวซับนะครับ ก็เอ่อแล้วแต่ความเชื่อ นะครับ ผมก็ว่าสีไหนก็ดีทั้งนั้นเลยครับ นะครับ ขอให้เอ่อถูกใจชอบใจป้องกันสนิมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ โอเคก็ตามนั้นแหละครับ อะไรทำไมพวกต่างๆนี่ก็ นะครับ เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ เอ่อก็ให้ดูถึงรูปแบบห่างๆนะครับ ไกลๆนะครับ ตรงนี้ หากคลิปนี้ได้มีโอกาสออกทางช่องทาง YouTube เอ่อหรือทางเพจทางอะไรก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ก็ หากสนใจอะไรทำไมก็นะครับ โทรสอบถามได้ครับ ปรึกษาได้ อันนี้เป็นเหล็กใหม่ประกอบใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยล่ะครับ เอ่อ ก็ให้ดูถึงเรื่องแบบการทำงานจริง ๆ แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ก็ หาก วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ